ความรักที่ดีเป็นอย่างไร ความรักที่ดีไม่ได้วัดด้วยคำว่ารัก แต่พิสูจน์โดยการกระทำ ความรักที่ดีคือความสบายใจ ไม่ใช่ความกดดัน คือการได้เป็นตัวของตัวเอง โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกเปลี่ยนแปลงหรือถูกตัดสิน ความรักที่ดีไม่ได้ทำให้ชีวิตสมบูรณ์แบบ แต่ทำให้เราอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน มันคือความสัมพันธ์ที่คุยกันได้ทุกเรื่อง ฟังกันอย่างเข้าใจ และไม่ทำให้เราเหนื่อยเกินไป จนลืมคุณค่าของตัวเอง ความรักที่ดีไม่ใช่การจับมือกันเฉพาะตอนมีความสุข แต่มันคือยืนอยู่ข้างกัน แม้ในวันที่ทุกอย่างไม่ง่าย สุดท้าย ความรักที่ดีคือความรู้สึกที่ทำให้เราเติบโต ไม่ใช่ความรู้สึกที่ทำให้เราหมดแรง และถ้าวันหนึ่งคุณเจอคนที่รักตัวคุณจริงๆ นั่นแหละคือความรักที่ดีอย่างแท้จริง